ครับก็สวัสดีที่เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลาทุกท่านนะครับ นี้ก็จะมารีวิวแว่นตัวใหม่นะครับ ทรงยุทธวิถีนะครับ เป็นแว่นแบบ หล่อๆเท่ๆนะครับจะเปิดกล่องมานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับในกล่องนะครับ ก็ตัวแรกนะครับจะมี ถุงใส่แว่นนะครับถุงใส่แว่นนะครับ ก็ต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวสำหรับนานาที่ใส่แว่นสายตานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเสียบ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เห็นไหมครับร่องตรงนี้นะครับ เราสามารถไปตัดนะครับ ไปร้านแว่นนะครับ ไปตัด แว่นสายตาใส่กับกรอบตรงนี้นะครับ นี่ ใส่กับกรอบตรงนี้ได้นะครับ สายตายาวนะครับ สายตาสั้นนะครับ สายตาสั้นมองไกลไม่เห็นนะครับ จะเป็นตัว ล็อกเข้ากับเลนส์อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ค้ำจมูกนะครับ สำหรับนานาที่ไม่ค่อยมีจมูกก็ <laughs> นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับแว่นตัวนี้ผมลองดูแล้ว ก็โอเคนะครับอันนี้จะเป็นตัวเสริมนะครับ อุปกรณ์เสริม นะครับ โอ้ตัวนี้แจ๋วเลยครับ นี่มาในเซ็ต ตัวนี้เป็นตัว คล้องแว่นนะครับคล้องคอนะครับ หรือว่ารัดศีรษะนะครับ กันแว่นตกนะครับ นี่รูดได้ด้วยนะครับ นี่ปรับ ระยะด้วย คล้องคอได้นะครับ รัดหัวได้นะครับ ตัวนี้ นะครับจะสาธิตวิธีการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นแผ่น test นะครับ แผ่น test เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้เดี๋ยว test ให้ดูนะครับ แล้วก็จะเป็นผ้าเช็ดเลนส์นะครับ อีกผืนหนึ่งโอ้โหเซ็ตสุดคุ้มเลยชุดนี้ นะครับ ก็มาดูตัวแว่นนะครับ ตัวแว่นนะครับเป็นนี่ครับทรง ยุทธวิถีนะครับนี่ เลนส์ใหญ่ ๆ เลยนะครับ ทรงสปอร์ต เขาเรียกว่าทรงยุทธวิถี ใส่ทหารใส่เท่ๆนะครับ ทหารตำรวจนะครับ เป็นเลนส์ polarize เป็นเลนส์ polarize นะครับนี่ polarize นะครับ เป็นเลนส์ auto นะครับ ตัวนี้ auto ตัดแสงอัตโนมัตินะครับ เปลี่ยนสีนะครับเวลาออก แดดนะครับ ดูทรงนะครับ หล่อๆเลย นี่ตัวนี้ไว้สำหรับใส่สายคล้องที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้นะครับ ดูทรงนะครับ รีวิวก่อนตัดสินใจนะครับ สวยๆเท่ๆหล่อๆนะครับ ก็ตัวนี้นะครับมันสามารถถอดได้นะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้ก็ ถอดได้เหมือนกันนะครับ นี่ยางนี่ใส่จมูก นะครับ นี่ก็ถอดออกมานะครับ สำหรับนานาที่ จับแว่นสายตาครับดึงออกมา ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วสมมติว่าเราตัด เลนส์สายตาใส่แล้วนะครับ แล้วก็ใส่เข้ามานะครับ นี่ครับมันก็จะล็อกเข้าไปนะครับ ก็อยู่ๆลักษณะนี้ใส่ก็จะพอดีตานะครับ นะครับถ้า สายตาปกติก็ ไม่ต้องใส่นะครับ แถมไปในชุดอยู่แล้วนะครับ เราใส่นี้นะครับสายตาธรรมดานะครับ กดให้มันดังแก๊กนะครับเข้าไปนะครับ เลนส์ออโต้นะครับออกแดดเปลี่ยนสีเองนะครับนี่ใส่ผมชอบตรงที่มันใส่ตอนกลางคืนได้นะครับ ใส่ขับรถขับอะไรได้นะครับ ก็มาดูนะครับการ test นะครับ เลนส์โพลาไรซ์นะครับตัดแสงนะครับตัวนี้จะเป็นแผ่น test แต่มองตาเปล่าจะไม่เห็นตัวที่อยู่ข้างหลังนี่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรน่าจะเป็นปลานะครับ ก็ลองดูนะครับใส่แว่นเข้าไป นะครับก็จะเห็นตัวปลาแบบนี้นะครับ นี่เขาเรียกว่าแว่น ยิงปลานะครับ แว่นใส่หาปลาตกปลา หรือว่าใส่ หว่านแหทอดแหนะครับนี่ต้องมีแว่นนะครับถึงจะมองเห็นปลานะครับถึงจะหว่านเข้าไปได้นะครับถึงจะยิงปลาได้นะครับ จะให้เรามองตัดแสงนะครับ นี่ก็ไม่เห็นนะครับนี่ ไม่เห็นอะไรเลยนะครับพอเราใส่แว่นเข้าไปนะครับอาจจะช่วยตัดแสงจะมองเห็น ปลานะครับ ตอนนี้เอามาทดลองก่อนนะครับสินค้าเข้ามาไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งเข้ามาเพิ่มนะครับก็งาน โอเคนะครับ สมราคานะครับ ตอนนี้ เปิดราคาอยู่ที่390นะครับตอนนี้รวมส่งนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็อุปกรณ์ให้มาก็คุ้มนะครับคุ้มราคาแว่น ใหญ่นะครับ ก็มาดูนะครับตัวนี้สายคล้องนะครับ อุปกรณ์มันเยอะนะครับราคาก็เลยสูงนะครับตัวนี้สายคล้องนะครับก็จะใส่เข้าไปนะครับ นี่ใส่เข้าไปก็สามารถ โยกได้นะครับ สองข้างนะครับ คือครบจบในตัวเดียวนะครับนี่ ซื้อครั้งเดียวจบๆนะครับ ทีนี้เราก็ปรับให้รัด กับหัวเราได้นะครับไม่ให้แว่นหลุดนะครับเวลาเราก้มนะครับ แล้วก้ม ยิงจากที่สูงนะครับ นี่ก็จะรูดออกมาก็จะเป็น สามารถคล้องคอได้นะครับ ก็รูดได้ปรับได้นะครับยาวๆนะครับ จะทิ้งตัวได้ครับ งานดีนะครับงานดีสมราคานะครับ สนใจก็ทักมาที่เพจนะครับเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ สวัสดีครับ